มาติดตามคดีนักธุรกิจชาวเยอรมันวัย หกสิบสอง ปีถูกฆ่าแล้วก็ใช้เลื่อยไฟฟ้าหั่นศพไป สิบสาม ชิ้นเพื่อที่จะนำไปบรรจุไว้ในตู้แช่เย็นนะครับเพื่อที่จะ อำพรางคดีหรือว่าเป็นการทำเพราะว่าความแค้นนะครับเราจะไปสอบถามเพิ่มเติมกับหมอหมูวีระศักดิ์จรัสชัยศรีผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชร่วมรายการสดทางโทรศัพท์กับผมหมอหมูสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางรายการด้วยครับ
ครับหมอหมูครับติดตามข่าวมาเรื่องนี้เขาฆ่าหั่นศพเพื่ออะไรครับ
คือถ้าตามจากข้อมูลที่ผมดูโดยดูผ่านทางรูปนะครับที่มีการส่ง
ครับ
ในทางสื่อ แล้วก็เห็นลักษณะของการถูก ฆาตกรรมฆ่าหั่นศพเนี่ย ถ้าสังเกตจากตัวศพเองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยใช้เครื่องมือคาดว่าน่าจะเป็นเครื่องมือที่มีความคมอาจจะอย่างเช่นเลื่อยไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วตัดโดยที่ไม่ได้ตัดเป็นตามข้อหรือชิ้นส่วนต่างๆนะครับ
ครับ
ตัดนะครับเพื่อที่จะให้เป็นลักษณะของตัวเนี่ยน่าจะเพื่อให้มีขนาดเพียงพอที่จะใส่เข้าไปในตู้เย็นได้
ครับ
ซึ่งดูตามร่องรอยบาดแผลต่างๆตามร่างกายก็ไม่ได้เห็นบาดแผลอะไรที่ฉกรรจ์ที่ชัดเจนนะครับจึงเชื่อได้ว่าลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของการฆาต อาจจะเป็นลักษณะการฆาตกรรม แล้วก็มามีการหั่นศพเพื่ออำพรางนะครับไม่ใช่เป็นลักษณะของการแบบทำร้ายด้วยความโกรธแค้นที่แบบในกรณีของการทำร้ายด้วยความโกรธแค้นนะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมเจอเนี่ย
ครับ
อย่างเช่นในกรณีของโกรธแค้นนะฮะก็จะแทง นะก็จะมีการแทงทำร้าย แล้วก็แทงในจำนวนบาดแผลที่มากนะครับ หลายบาดแผล และโดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าจะเป็นลักษณะของการอำพรางก็จะมีการหั่นศพได้นะฮะแต่ในกรณีนี้ก็ยังไม่ได้เห็นบาดแผลอะไรที่มันเป็นบาดแผลฉกรรจ์ที่ชัดเจนแบบ
ครับ
ในจำนวนมากนะครับ เลยเลยเชื่อว่าน่าจะไม่ใช่ลักษณะการกระทำด้วยความโกรธแค้น แต่เป็นลักษณะการฆาตกรรมด้วยหวังเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับอาจจะเป็นเรื่องทรัพย์สินหรือเรื่องอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้
ครับ
มีการเสียชีวิตลงครับ
ครับการกระทำแบบนี้ก็คือนำตู้เย็นเนี่ยใส่รถกระบะแล้วก็วิ่งไปในจังหวัดชลบุรีถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรแบบนี้หมอวิเคราะห์ว่าเขาหาที่ทิ้งศพหรือไม่ครับเพราะว่าเขาเป็นชาวต่างชาติครับ
อ๋อนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องของการหาที่ทิ้งศพ แต่ว่าตามข้อมูลที่ผมได้รับทราบติดตามตามสื่อนะครับ
ครับ
ก็คือมีการเปลี่ยนสถานที่ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการพยายามนะครับ ทำให้เกิดการติดตามที่ยากขึ้น ประกอบไปด้วยนะครับ ประกอบกับเป็นชาวต่างชาติเอง ซึ่งอาจจะไม่ชินเส้นทาง หรืออาจจะหาสถานที่ที่ที่จะ ในการวางเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่าง นะครับลักษณะของคนพื้นที่ครับ
ครับครับครับหมอครับเรื่องนี้จากที่หมอติดตามมาหมอสรุปว่ายังไงครับไม่น่ายากใช่ไหมครับในการที่จะนำมาเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีครับ
เออคือ เรื่องนี้เนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นของคดีเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มต้นแล้วนะครับว่าผู้ตายคือใครนะครับซึ่งก็คือนายฮัน
ครับ
นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเสร็จปุ๊บก็ต้องไปเริ่มต้นต่อครับว่าจุดที่เสียชีวิตเนี่ยคือที่ไหน นะครับแล้วก็จุดที่ทำการหั่นศพหรือแยกชิ้นส่วนเนี่ยคือที่ใดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะได้ข้อมูลนะฮะเกี่ยวเรื่องสถานที่เกิดเหตุที่ชัดเจนแล้วก็เข้าไปตรวจสถานที่เกิดเหตุเพื่อหาความเชื่อมโยงกับตัวบุคคลต่างๆนะฮะซึ่งหลักการณปัจจุบันเนี่ยแน่นอนคือการเชื่อมโยงกับตัวบุคคลเนี่ยมันก็ต้องว่าด้วยเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์นิ้วมือแฝงนะครับรวมถึงการตรวจ ดี เอ็น เอ และแม้กระทั่งตัวของตู้เย็นอันนี้เนี่ยนะครับที่มีการ ตรวจพบเนี่ยอันนี้หลักฐานสำคัญก็จะอยู่ที่ตัวตู้เย็นด้วย ในลักษณะของการหั่นแบบนี้ก็เชื่อนะครับว่าโอ้โหน่าจะมีปริมาณของเลือดในที่เกิดเหตุเนี่ยมากนะครับมากในขณะที่มีการพยายามจะทำลายนะฮะ
ครับ
หรือล้างก็ตามเนี่ยก็ยังคงหลงเหลือให้ตรวจได้อยู่ หรือแม้กระทั่งที่ผ่านมาจะได้ยินข่าวเรื่องตัวรถนะครับที่ไปเจอแล้วมีสารเคมีสีเขียวพบอยู่ในตัวรถเนี่ย
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าจะมีการพยายามใช้สารเคมีอะไรเพื่อวัตถุประสงค์ในการทำลายคราบต่างเนี่ย นะฮะก็ยังเชื่อว่ามันยังพอหลงเหลือนะครับ ดี เอ็น เอ ให้ตรวจได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถตรวจได้ตามจุดต่างๆเพื่อเชื่อมโยงทางคดีครับ
ครับ ครับหมอครับสารเคมีที่นำมาทำลายหลักฐานโดยเฉพาะยิ่งคราบเลือดเนี่ยเขาใช้อะไรครับหมอ
เออจริงๆแล้วนะครับก็คือมันเป็นคนทั่วไปที่เข้าใจว่าทำลายได้
ครับ
นะครับอ่าเป็นลักษณะของการเช็ดมากกว่าครับเป็นการเช็ดคราบก็อาจจะเป็นสิ่งที่พบได้ตามนะท้องท้องตลาดทั่วไปซึ่งถ้าบอกว่าสารเคมีสีเขียวมีอะไรบ้างตามท้องตลาดทั่วไปมีหมดเลยครับน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำน้ำยาความสะอาดน้ำยาล้างจานนะครับหรือต่างๆพวกนี้ที่มันเป็นสีเขียวแล้วเป็นน้ำยาทางที่เป็นลักษณะสารเคมี
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็มาอาจจะมาใช้เช็ดคราบเช็ดอะไรซึ่งเราไม่รู้วัตถุประสงค์ของเขาที่ชัดเจนนะครับแต่ถ้าจะมาเช็ดคราบเลือดคราบอะไรต่างๆเนี่ยทำความสะอาดเนี่ยคือโอเคเช็ดได้ครับอาจจะไม่เห็นคราบแต่การตรวจเนี่ยนะครับด้วยการใช้
ครับ
แสงนะในการตรวจรวมถึงการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันก็สามารถตรวจได้ครับ
ครับครับ
คือพวกนี้ไม่สามารถทำลายได้ทั้งหมดครับครับผม
ครับหมอครับขอบพระคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมรายการครับ
ครับสวัสดีครับ